พี่น้องจ๋าสิพามาดูมะเดื่อนะคะมะเดื่อสุกแล้วนี่ พอลูกเขาโตนี่เขาจะแบบว่าลูกอันใหญ่กว่าหมู่เลยพี่น้องแล้วก็สิแบบว่า สีจะออก เข้มๆนิดนึงไปนี่ก็จะได้นี่ เริ่มนิ่มแล้วจ้ะนี่ กินได้แล้วนี่ ประมาณ มีสามลูกพี่น้อง ที่เขาสุกนะ นี่ลูกหนึ่ง อ๋ออันนี้ยังไม่นิ่มมากนี่นี่ นี่ลูกโตมากเลย โอ้ย เดี๋ยวสิเอามาปั่นพี่น้องกินนะคะเด้อ มาปั่นพี่น้องซิมมาสิเป็นยังไงนะจ๊ะเนาะ ถ่ายภาพนิ่งนิดนึง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแม่ปูเด้อจ้าคลิปนี้ได้จ้าแม่ปูสิพาพี่น้องมาดูมะเดื่อนะคะมะเดื่อฝรั่งเนาะ อันอยู่หลังบ้านแม่ปูนี่แหละจ้าเอามาอันเฮ็ดคลิปปันพี่น้องเบิ่งหลายรอบแล้ว ตอนนี้สุกแล้วเด้อจ้า เดี๋ยวสิเอามะเดื่อสุกมาปั่นพี่น้องเบิ่งเด้อว่าสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ สุกแล้วประมาณสามลูก อ่ะเข้าเล่ๆนะประมาณสามลูกเดี๋ยวเดี๋ยวสิไป เดี๋ยวเปลี่ยนหน้ากล้องไปพี่น้องเบิ่งเนาะ เปลี่ยนกล้องหลัง นี่จ้านี่นี่นี่ พอเขาสุกนะ ลูกเขาจะสีประมาณออกเข้มๆนิดนึงนะจ๊ะเด้อ พอเขาสุกนะลูกเขาก็จะแบบว่าเหมือนเนื้อข้างในเขาจะแบบว่าฟูนะจ๊ะเนาะ ลูกเขาก็จะโตเนี่ย สีใหญ่ว่าสั้นเถาะแล้วก็เสียนสีออกม่วงๆเข้มๆแบบนี้เนาะ นี่นี่ นิ่มมากเลยนะตอนนี้นะ เดี๋ยวแม่ปูเสียมาปั่นพี่น้องซิมนะจ๊ะเด้อมะเดื่อฝรั่งเนาะ เอามาปั่นพี่น้องซิมเนาะจ๊ะเนาะ นี่ปีนี่แหละจ้ะต้นนี่ที่สุกนะ อันแม่ปูมาปลูกตรงนี้ประมาณโซประมาณปีที่สามแล้วนะนี่ประมาณปีที่สามแล้ว พอปีที่สามนี่เริ่มเห็นผลแล้วจ้ะเนาะ เพราะว่า ทุกปีทุกปีแม่ปีนี้แม่ปูมีเคล็ดลับเดี๋ยวสีแบบว่า เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปปันพี่น้องเบิ่งเนาะ ว่าเฮ็ดจังไดมะเดื่อของเราจังใหญ่จังโตแบบนี้เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวสิมาเด็ดมะเดื่อปันไปปั่นพี่น้องซิมเด้อจ้ะประทัน แต่หาอุปกรณ์มาใส่นิดนึงเนาะ นี่พี่น้องจ๋าเราจะมาเด็ดลูกนี้ก่อนนะ นี่นะ ลูกนี้นี่ใหญ่นะนิ่มมากเลยนี่กดลงไปนี่ก็จะเห็นว่าบุ๋มลงไปอย่างนี้เลยเนาะนี่มาเด็ดกันเลยนะจ๊ะเนาะ เก็บมะเดื่อฝรั่งมาซิมบันพี่น้องเมืองเนาะเนาะ หมุนแบบนี้โอ้ ทำยังไงเนี่ย มีดก็ไม่ได้เอามาตัด โอ้ยเบิ่งนะล่วงซ้ำ เอาเอาเอา ได้ละนี่นี่นี่ อีกลูกหนึ่งพี่น้องจ้ะ อันนี้ก็นิ่มเหมือนกันนะ เนี่ยกดลงไปเพิ่นกะ เพิ่นกระบุ๋มเหมือนกันนะแม่ปูก็หมุนหมุนเลย นี่ สองลูก ชิมสองลูกนี้ก่อนบ่ ลูกนี้บ่แน่ใจได้รอสักพรุ่งนี้ก่อนลูกนี้นะ เพราะยังไม่นิ่มมากนี่นะ นิ่มคือกันนั่นแหละเนาะ เอาเก็บเลยจะเก็บเลยสามลูก เดือฝรั่ง สามลูกเดี๋ยวจะมาปั่นพี่น้องซิมแล้วประธานนี้จะเป็นรสชาติแบบใดเนาะ ไป เดี๋ยวจะมีมาปาดไปพี่น้องเบิ่งนะว่าเนื้อข้างในเป็นแบบใดเนาะจ้ะเนาะ อาทิตย์อาทิตย์นี้จากมื้อนี้เป็นต้นไปเป็นอาทิตย์หนึ่งเดนมาร์กอากาศดีแล้วจ้ะเด้อ อุณหภูมิขึ้นประมาณสามสิบองศาพุ่นนะ แล้วก็มีแดดนี่ สิเอามะเดื่อมาปั่นพี่น้องเบิ่งนะจ้ะเด้อ มะเดื่ออยู่ข้างหลังแม่ปูนเลยนี่ ปลูกมาสามปีแล้ว เดี๋ยวแม่ปูสิมาผ่าเนื้อในให้ทุกคนดูนะจ๊ะเด้อ เป็นจังได นี่ เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้โอ้คือแดดคักแต่บัดนั้น มาซิมปั่นพี่น้อง ซิว่าจะอร่อยไหม อืม มันทั้งเปลือกเลยเนาะ มันมีไฟเบอร์ ดีต่อระบบย่อย ลำไส้ รสชาติก็จะ หวานหน่อยๆลุกแดดกว่าพี่น้อง แดดครับ รสชาติก็จะแบบว่าหวานหน่อยๆได้จะไม่หวานมากแซ่บๆพี่น้อง รสชาติโอเคเลยแหละอืม อืม แซ่บแซ่บ ต้นเนี่ยแม่ปูได้กิ่งมาแล้ว แม่ปูมาปักชำเอง ปักชำเองนะคะ เอาพี่น้องตา เมื่อกี้เนี่ยกินกินอยู่โทรศัพท์เข้านี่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  แม่ปูก็ปาดเรียบร้อยแล้วนะคะสองลูกนั่นน่ะ พี่น้องอืมปั่นพี่น้องกินมะเดื่อฝรั่ง หวาน อร่อย อืม หวานก็ต้องพูดดีจ้ะ ไม่หวานมาก กินแล้วก็ต้องย่านเบาหวาน มีประโยชน์แล้วนะมะเดื่อ เพราะว่า โชคดีด้วยปีนี้มันร้อนหน่อยเนาะ ก็เลย ก็เลยได้ ได้ผลผลิต อืม อืม ลูกเล็กๆนี่ยิ่งหวานเข้าไปใหญ่ อร่อยมากเลย พี่น้องจ้า นี่เลยจ้ะ มะเดื่อฝรั่งเนาะเอามาปั่นพี่น้องเบิ่งเนาะมาปั่นพี่น้องซิมพี่น้อง อืม สุดยอด อร่อย ผลงานการปักชำเอง นี่ต่อไปเขาก็สิสุกเลยได้เนี่ยพี่น้องในลูกเนี่ยโอ้ยนี่ก็เริ่มนิ่มแล้วนะนี่ ลูกนี้ก็เริ่มนิ่มแล้วแต่ว่ารอหน่อยรออีกหน่อย ยังไม่โอเคมากเพิ่งจะเริ่มนิ่ม แม่ปูที่ได้กินหลายหน่วยอยู่ได้จ้ะเนี่ย จะได้กินเยอะอยู่เนาะจ้ะเนาะ โอเคได้พี่น้องจ้ะคลิปนี้ค่ะเอาบรรยากาศหลังบ้านมาให้ดูอีกแล้ว <laughs> สวนหลังบ้านนะคะเด้อมะเดื่อมาปั่นพี่น้องเบิ่งเนาะมาปั่นพี่น้องชิมเนาะกลับไปเด้อจ้ะคลิปนี้ค่ะ ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อจ้ะเด้อเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อบ๊ายบายสวัสดีค่ะ